คนเลย
มาเลยครับ
ใครร้องได้บ้างครับ
มาแล้ว
มี MV ด้วย
น่ารักเนาะ
อะไรกันครับทำไมเธอช่างโดนใจ อย่าว่ากันนะก็เธอน่ารักมากไป
ติดใจเธอแล้วเลิกรักก็คงไม่ไหวก็ใจมันแล้วแบบว่าไลค์ก็มันใช่ใช่
ขึ้นอะไรขึ้นอะไร คืนความน่ารักของเธอมันแรงจนใจฉันสั่น
ถ้าไม่มีเธอถ้าไม่มีเธอก็คงไม่ได้
ฉันไปที่ไหนก็คงต้องมีเธอไปด้วยกัน
ติดเธอแล้วรักเธอแล้วหลงเธอแล้วให้ทำไงติดไปแล้วรักไปแล้วไม่มีเธอก็คงไม่ได้
เธอมีฉันก็ต้องมีเธอดิ
ถ้าไม่งั้นคงไม่ปกติ ห้ามเธอไปไม่ได้แค่เธอต้องมาให้ฉันติด
คือความรักของเรามัน healthy
มันรสชาติที่มันจะ tasty
อยู่กับเธอทีไรก็ happy
ฉันก็เลยต้องติดติดกับเธอดี
คืนความน่ารักของเธอมันไปจนใจฉันสั่น
ถ้าไม่มีเธอถ้าไม่มีเธอก็คงไม่ได้
ฉันไปที่ไหนก็คงต้องมีเธอไปด้วยกัน ติดเธอแล้วรักเธอแล้วหลงเธอแล้วให้ทำไง
ติดไปแล้วรักไปแล้วไม่มีเธอก็คงไม่ได้
เธอมีฉันก็ต้องมีเธอดิ
ถ้าไม่งั้นคงไม่ปกติ ห้ามเธอไปไม่ได้แค่เธอต้องมาให้ฉันติด
เธอมีฉันก็ต้องมีเธอดิ
ถ้าไม่งั้นคงไม่ปกติ ห้ามเธอไปไม่ได้
แค่เธอต้องมาให้ฉันติด ใน MV น่ น่ารักมากเลยหนู
ใช่ ไปเจอสมบัติไง
ใช่ไปเจอสมบัติแล้ว
ติดเธอหรือยัง
ติดเถ้าแก่น้อยหรือยัง
ติดแล้ว ติดนานแล้ว
จริงเพราะว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับผม ไหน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  ขอเสียง ไหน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  ขอเสียงคนเลือดกรุ๊ปซีหน่อยครับ ใช่ไหม
หนูก็เลือกกรุ๊ปซีเหมือนกัน
มันมีใช่ไหมทุกคนเลือดกรุ๊ปซี
มีโอเคมีครับ ครับ งั้นก็ ไป ฟังเพลงของคนเลือดกรุ๊ป BC กันเลยครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะ
ช่วยร้องหน่อยนะ ได้ไหม
ฉันเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน จนวันนั้นก็ยังไม่อ่าน
นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ช่วยร้องหน่อยเร็ว
แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า
ด้วยกัน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำก็โสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าได้เปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักในได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า ขอถามได้ไหมผิดอะไร เธอจึงไม่ต้องการ โอ้ แล้วฉันก็ได้แค่หวังเธอจะคิดถึงฉันบ้าง โอ้
นานป่านนี้เธอจะ เป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอบอกไปสุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า
พร้อมกัน
ทุกคน
มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวังหรือหากเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหม
ไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
เมื่อได้รักก็ให้เขาไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมา รอต่อไปก็เปลืองเวลาต้องเสียน้ำตาไม่เคยได้ใจ
ดีพอไม่พอใจจะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมานะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา
เพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ก็แค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
ว่าอะไรนะพร้อมกันอีกรอบว่า
ได้เปล่า
ขอบคุณครั
ครับ เฮ้ครับ ก็โชว์หนูกับเฮียหมดแล้ว
ครับผม
ต่อไปหนูขอ มอบเวทีนี้ให้กับพี่กราฟเลย
ขอเสียงลูกบอลส่งด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม เป็นไงครับ
ฟังนะกว่าจะนิ่งต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งต้องวิ่งมาก่อนก่อนจะวิ่งต้องกลิ้งมาก่อนและยังไม่ซิ่งก็ต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าทองซาวของเธอนั่งมองดาวไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่มันทำให้ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวคงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าทองทีมเพื่อนเพื่อนและกูร้อนแรงจัดแม็กซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดและสวยจังนะแฟนคลับ ดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้กูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินทุกแผ่นดินถ้าเป็นซาวพวกกู make it loud ให้มึงได้ยินและเรียกเสียงจากเด็กวัดเสียงที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดก็แค่เด็กธรรมดากูไม่เก่งนะแต่ไม่ยอมแพ้ไอ้หนูกูแค่เก่งนะอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แมนมอต้นดูดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวจะมี so hurt so hurt ทำไมนี่โทรศัพท์ตื้อเต็มหน้าเต็มตาละมือเอาใส่ตื้อตื้อเลยไม่ต้องยื้อเอาให้คลึกเอาให้คลื้นวัยนี้ใจมันต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอส้มโอจะเอายังไงน้องว่ายังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่โอ้โหอยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้อยากได้พวกเขาแบบนี้อยากได้ปากแดงแบบนี้อยากได้ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้นุ่งสั้นยิ่งชอบแบบนี้ This is the sound from Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทน This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังก็ฟังให้ดีคุณแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็คแน่ให้มึงพิมพ์มากมายเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแน่แต่บนคอกูเนี่ยกูเพชรแน่อะไรที่มึงทำก็บอกให้แก้เลยใครไม่เกี่ยวไปยุ่งกับคุณแม่เพื่อนเพื่อนและกูร้อนแรงจัดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ขับ และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดและสวยจังนะแฟนคลับ อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมนมอต้นดูดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวจะมี so hurt so hurt เหงื่อพี่กำแตกมาก
กำลังจะถามว่า ไม่เหนื่อยเหรอน้อง
ไม่เหลือครับพี่
ไม่เหลือ ให้พักเหนื่อยก่อนไปเพลงต่อไปครับ
ได้ครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
ทุกคนจะถาม ครับถามว่าพร้อมหรือยังครับ
น่าจะเป็นผมมากกว่าใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้กลับหายใจก่อน
โอเค มาครับโอเคครับพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ยังไม่พร้อม
อ่ะยังไม่พร้อม
โอเค
โอเค ตามที่ซ้อมพี่ตามที่ซ้อม
อ่ะ อ่ะ
อยู่กับใจสักวันเท่าแก่น้อย มาเจอมาจอย then make your choice. Let's go to party กับเถ้าแก่น้อย Enjoy and yummy มาเลยไม่ต้องคอย เข้ามาจอยเข้ามาแจมกัน มาทำทุกวันให้มันสนุก ไลฟ์สไตล์ชิคๆตรงกัน จะฟันจะมันแค่ไหนก็สนุก
คณาวุฒิ So you can have it anyway, you know it's up to you. Alone or with your friends, so everyone can have fun too. Fresh from the sea, natural seaweed flavor can set the mood. And most of all, it's so healthy and it just tastes good.
อยู่กับใจสักวันเถ้าแก่น้อย มาเจอมาจอย then make your choice. Let's go to party กับเถ้าแก่น้อย Enjoy and yummy มาเลยไม่ต้องคอย อยู่กับใจสักวันเถ้าแก่น้อย มาเจอมาจอย then make your choice. Let's go to party กับเถ้าแก่น้อย Enjoy and yummy มาเลยไม่ต้องคอย เข้ามาจอยเข้ามาแจมกัน มาทำทุกวันให้มันสนุก ไลฟ์สไตล์ชิคๆตรงกัน จะฟันจะมันแค่ไหนก็สนุก
So you can have it anywhere, you know it's up to you. Alone or with your friends, so everyone can have fun too. Fresh from the sea, natural seaweed flavor can set the mood. And most of all, it's so healthy and it just tastes good.
อยู่กับใจสักวันเถ้าแก่น้อย มาเจอมาจอย then make your choice. Let's go to party กับเถ้าแก่น้อย Enjoy and yummy มาเลยไม่ต้องคอย Hey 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 เถ้าแก่น้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ